ดีีใช่ไหมครับใช่ค่ะขาดีไลลออกทันทีไห่ออกทันทีสังเกตระยะประสานเลยระยะประสานก็มีไปแจ้งความดับลูกนี่ เจ๊แจ้งป่าปแล้วนะใช่นี่นะไหนช่วยเล่าสุดท้ายพี่ฟังหน่อยว่าพฤติการณ์เขาเป็นยังไงครับก็คือขึ้นมาเล้วก็ให้เออก็คือเขาขึ้นมาก่อนครับแล้วเขาก็หอดผ้าครับค่ะเล่าแบบเขาก็ไปนอนบนเตียงแล้วก็เอาผ้าห่มปิดไว้ครับค่ะก็คือนวดน้ำมันนะ อแล้วหนูหนูมานวดขายเขาเขาก็บอกให้หนูไปชาร์จผาก็ขาไม่ทำนนันมา,า,าน,นวดแล้วไม่ขี่นาทีอ่ะเขาก็อ่ะงั้นไม่นวดละโอ้โไม่นวดใช่ไหมคะหนูก็ลงไปแล้วเขาก็เลยใส่เสื้อผ้าเลยครับค่ะแล้วก็ลงไปแล้วไปไวายเสจีครับคือว่าเขาจะให้เราทาทาอะไรฮะก็คือบอกให้หนูไปชักว่าให้แล้วหนูบอกคมไม่ทําหนูมานวดค่ะ เรามานวดเอาิ<ช>เรยียชีพมานวดอย่างเดียวใช่ค่ะแต่เราไม่ได้มา,มามทำอย่างว่าเด็กครับเป็นคนที่มานวดเด่ยเขาเขาปติการแบบไหนกับลูกน้องเราครับก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงแต่ว่าเขามาบางครั้งเขาก็มาข่มขู่ก็มีครับใช้ปืนก็มีเขาบอกว่าเขาเป็นคนในพื้นที่มีอิทธิพลน,นะคะ ừ, แต่เราก็ไม่อยากมีเรื่องกับเขาครับ คือเขาขึ้นไปนวดเราก็ไม่รู้ว่ายัางไงคือลูกค้ามาเราก็ต้องรับอะค่ะครับแต่เขาข่มขู่เยอะเกินขู่ว่าไงบ้างฮะขู่ว่าเดี๋ยวจะเอาอะไรนะตำรวจมาลงร้าน<ม>ก็เลยเถียงกับเขาว่าร้านเรามานวดเพื่อสุขภาพจะมาจับอะไรเราว่าเนี้ยเราก็ชนบุรีเหมือนกันเราบอกเงี้ยมึนเก่งกับกูเหรอเขาแบเนี้ยเออกูก็เก่งเราก็เลยพูดอย่างเงี้ยครับและทีนี้ถือขวดเหล้ามามาชีนานห้หน้าเราทำท่าเหมือนจะล้วงปืนมาแต่ไม่รู้คงไม่มีหรอกคงจะแก้ง มาขู่แล้วก็ไม่กลัวครับเขาก็เก่งอ่ะในชนบุรีอะร่ะเราก็ไม่อยากได้มีเรื่องกับใคร,ครเราเราก็ทํามาหากินเขาบอกเป็นอะไรบ้างเป็นญาติหรใครบ้างเขาบอกว่าพี่ชายเขาอ่ะเป็นนายทหารยศใหญ่ในชนบุรีครับ,รบอืแล้วไงต่อแล้วเขาก็มาขู่นั่นแหละมาขู่เขาบอกว่าขู่แล้วว่าเดี๋ยวมีเรื่องแน่เดี๋ยวมึงเจอกูเขา่าอย่างเงี้ยตอนที่บังคับให้เด็กอะ<ำ>่ะทาอานจารย์ เด็กเขาไม่ทําให้คเพราะเด็กไม่ทาให้ก็เลยอารมณ์เสียค่ะคือร้านเจ๊นี่มีการค้าประเวณีแนี่นอนไม่มีค่ะเพราะเนี่ยห้ามเดียแล้วถ่านรู้ก็ได้ออกเพราะว่าเราทําถูกต้องตามกฎหมายเราถูกต้องตามทุกอย่างใช่ไหมครับทุกอย่างค่ะมีหมดทุกอย่างแต่คือมันข่มขู่กันเกินไปอะค่ะเขาคิดว่าเขาเก่าในชนบุรีนะคะ